มาเก็บมะระขี้นกกันค่ะทุกคนมะระที่แม่ปลูกไว้
ครับ
นี่
เนี่ย
<laughs> ได้หลายลูก เห็นหลายลูกอยู่นะ
ครับ ครับ
นี่ มันจะใบกับลูกมันจะอยู่
มันกลืนกัน
เนี่ยแหละ มันกลมกลืนกันดีเนี่ย
ครับ โอ้เยอะนะ
วันไหนเราก็มาเด็ดกินลูกสองลูกอะไรอย่างนี้ใช่ไหม อันนี้กำลังเล็กอยู่ ได้เหรอ นี่ค่ะ เนี่ยปลูกไว้นะคะ อันนี้เป็น มะระขี้นกแบบลูกเล็ก
ลูกเล็กฮะลูกเล็กฮะ
ลูกเล็กนะคะ
อันนี้ขมขม
นี่ ขมของจริง
เออ
ค่ะ ใบ ถ้าไม่หาดีๆอ่ะ มันจะกลืนอยู่กับใบ นะคะ
ครับผม
นี่
มันกลืนกันแล้วก็ มองไม่ค่อยเห็นนะ
อ๋อ นี่ป้าอยู่นี่ลูกนึง นี่ค่ะ นี่ค่ะ หนึ่งลูก นี่ด้วย นี่เห็นไหม มันต้องมองชัดๆอ่ะ
ครับ
เห็นต้นอย่างนี้นะ เก็บกินได้ตลอด <laughs> เนี่ยดอกมันเนี่ย เห็นไหม ดอกมันนี่ นี่
มัน ลูกมันกับ
นะ ก็มีมะเขือ
ไอ้ใบมันกลืนกัน วันนี้นะข้างล่าง
แล้วก็ปลูกไว้นะ แล้วก็ปลูกไว้นี่ก็
ข้างล่างนี่ก็มี
อะไรนะ ต้นตะไคร้นะ ปลูกไว้เนี่ย แล้วก็ สับปะรดค่ะ ปลูกหลังบ้าน ปลูกไว้หลังบ้านนะคะ นี่ต้นอะโวคาโดก็เริ่มใหญ่ละ เดี๋ยวก็ได้กินเรื่อยๆนะคะ อันนี้พันธุ์ใหญ่นะ แต่ว่ามันไม่สมบูรณ์ เห็นไหม
ครับผม
มันกำลังออกมาเล็กๆอย่างนี้ <laughs> มะระขี้นกนะคะ เนี่ยจะขี้นกหรือขี้อะไรแล้ว เราก็ มาเด็ดกินทุกวันแล้วค่ะ นี่ ป้าต้องมองอันนี้นะคะ บางทีมันอยู่กับใบมันมองไม่เห็น นะคะ นี่
ครับผม
ได้กี่อันคะ นี่ได้
ครับได้วันหนึ่ง
ประมาณนี้นะคะ <laughs> พอได้กินกับเขานะคะ ต้นไม่ใหญ่แต่ก็เด็ดเรื่อยๆนะคะ นี่ค่ะ กินตามธรรมชาตินะ ไม่ยากนะ ใช้ชีวิตแบบ ธรรมชาติ แม่ยายปลูกให้ลูกเขยมาเก็บ <laughs> ใช่ไหม
ยายเป็นคนปลูก
<laughs> อุ้ยป้าอยู่นู่นน่ะ ลูกใหญ่เลยนั่นแก่แล้วนี่ ป้าอยู่ข้างล่างนู่นน่ะ สีเหลืองแล้วอะ
มันมองไม่ค่อยเห็นนะ
นี่อยู่ข้างล่างนู่นนะคะ เนี่ยมันเครือมันไต่ไปข้างล่าง
ไหน
เห็นไหม สีเหลืองๆนะคะ นั่น
โอ้ ไปทำพันธุ์แล้วมาแก่แล้ว
ใช่ใช่ต้องเด็ดเอามา
ฮะ
ปลูกต่อนะคะ
ลูกใหญ่ด้วย มันมองไม่ค่อยเห็นนะมันเหมือนใบกับลูก
<laughs> ลูกกับใบเหมือนกันนี่
มันกลืนกันนะ
นี่ มันจะออกดอกเรื่อยๆค่ะ พอได้กินอยู่แต่ละวันนะคะ วันหนึ่งก็เด็ดๆอย่างนี้ค่ะ โอเคนะคะ พาให้ชมหลังบ้านค่ะ ระวังกลิ้งลงไปนะคะ <laughs>